ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนิติกรเอติรัตน์นะครับผมเจ้าของร้าน Happy Dog ครับผมขายพวกเสื้อผ้าหมาอุปกรณ์หมา แล้วก็พวกบ้าน ที่นอนนะฮะมีมีหลายอย่างแล้วสินค้า ส่วนใหญ่ของในร้านเรานี้จะ
เหรอ
ทางเราผลิตเองทุกอย่างนะฮะ
สามเก้าค่ะ
แล้วก็ของเราจะเน้นในด้านคุณภาพแล้วก็ราคาถูกเป็นหลักครับผม
สามเก้าตัวเล็กสามเก้าค่ะ